สวัสดีครับน้องๆทุกคนเจอกันอีกแล้ววันนี้อ่า นี่เรามีน้องช้างนะครับ มาแข่งกันวันนี้ เอ้ยช้างตัวที่สอง อ่า เดี๋ยวเรามาลอง วิ่งกันนะครับ โว้ยโว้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  ไปแล้วไปแล้วโอ้โหเจ้าตัวนี้เยี่ยม เชี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ป่วยแล้วไม่ขยับแล้วไปนอน นี่เจ้าควายนะครับของเรา เฮ้ย นี่เจ้าควายมอมอมอ อืม อ๋อ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไปแล้วเจ้าควาย ไงก็สู้ไฟเผือกของเราไม่ได้อยู่ดีนะครับโอ้โหเจ้าควายตัวใหม่ของเราก็ยังสู้ไม่ได้นี่ไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วสงสัยหิวหญ้านะครับไปแล้ว นี่เจ้าควายดำของเราครับ ตามไปโอ้โหควายตัวนี้ไปไหนเราก็ไม่รู้ครับสงสัยหิวเฮ้ยนิ่งแล้ว เจออะไรวะ ไปไหนไปไหนอ่าเดี๋ยวเดินเส้นทางสแลก ซิกแซกนะเดินทางซิกแซก ไปเลย เดินทางซิกแซก ไปแล้ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่โอ้โหสุดยอดเลยควายตัวนี้ สงสัยตัวนี้ ไม่สบายนะให้เดินไม่มีแรงเลย โอ้ โอ้ ตรงนั้นต้องยืนรอนะฮะรอให้ตัวนี้มาก่อน โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้กันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ